OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ระหว่าง Facundo Torres กับ กานาบรีนะ ของฟรีเหมือนกัน กานาบรีเนี่ยเป็นสไตล์เปิดริมเส้นเลยนะ มี skill เปิดริมเส้น ส่วนตอเรสเนี่ยเป็นสร้างสรรค์เกม แต่ตอเรสแปลก เป็นเท้าซ้ายแต่ยืนฝั่งขวา แล้ว แล้วเปิดด้วยเท้าขวาไม่ได้นะ เท้าขวาไม่ถนัดนะนะ แต่ยืนฝั่งขวาแล้วมันจะเปิดริมเส้นให้แม่นยังไงวะ เอาจริงๆ จะเปิดให้แม่นยังไง อือหืออันนี้ยาก อันนี้พูดยากนะฮะ อืม แต่เป็นของฟรีที่เป็นสไตล์เดียวกันก็คือกานาบรีกับตอเรสนี่แหละ ที่เป็นสไตล์เดียวกัน ในตำแหน่งที่ยืนได้เหมือนกันนะที่ในเป็นตำแหน่งที่ยืนได้เหมือนกัน แต่สไตล์มันแปลกๆ ตำแหน่งมันแปลกๆสำหรับ อ่า Facundo Torres ในชีวิตจริงอาจจะประมาณนี้ แต่ในเกมมันเล่นยากนะ ถ้าในเกม ถ้าในเกมยืนตำแหน่งเนี้ย ผมว่าเล่นยากนะ มันต้องยืนฝั่งซ้ายนะ โอเค แต่ถ้าดูจาก stat เนี่ย boost ก่อน เก้าเก้า กานาบรีเนี่ยรวม boost เสริมเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะ อืมโอ้กานาบรีดีกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าดูโดยรวมหมอ ตอเรสได้ได้ครองบอลนะ ได้ ball control ได้เลี้ยงบอล กานาบรีได้จ่ายบอลได้จบสกอร์ด้วยความโค้งโอ้โห ถ้าพูดถึงเรื่องการเปิดริมเส้นเนี่ย กานาบรีดีกว่าเลยนะ ถ้าพูดถึงเรื่องการเปิดนะ กานาบรีดีกว่า เปิดแม่นกว่า ความโค้งดีกว่านะ เปิดมุมได้นะ อืม แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความเร็วเนี่ย ตอเรสจะเร็วกว่านะ เร็วกว่า มี speed มี speed ต้น มีมีเลี้ยงบอลนะ ตอเรสจะเร็วกว่า เร็วกว่านะครับผม ส่วนถ้าเปิดริมเส้นกานาบรีจะดีกว่านิดหน่อยนะ โอเค ก็มีมีดีคนละอย่างนะ ส่วน stamina ใกล้เคียงกัน กานาบรีจะได้ balance นะ สูสีนะ นะเอากานาบรีกานาบรีได้พลังการยิงมาด้วยสี่ ถ้าดูส่วนล่างเหรอ ส่วนล่างโดยรวม ส่วนล่างโดยรวมก็ ก็สูสีนะ สูสีเลย กานาบรีดีกว่านิดเดียว ข้างล่างสูสี ข้างบน ข้างบนผมให้กานาบรีว่ะ เพราะว่ามันลูกตั้งเตะได้นะลูกตั้งเตะก็ได้ค่อนข้างแม่น และลูกสูตรได้ จบสกอร์ได้นะฮะ หลากหลายกว่า แต่ถ้าเรื่องความเร็วเนี่ยตอเรสเร็วกว่านะ ถ้าการเปิดริมเส้นกานาบรีจะเปิดได้ดีกว่านะ แต่ตอเรสมันแปลกๆ มันเป็นตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะ ตามโปรไฟล์นะ ตามโปรไฟล์มันเป็น อาร์ ดับเบิลยู เป็นสร้างสรรค์เกมนี้อันนี้ได้โอเค พอทน แต่เป็นเท้าซ้าย เป็นเท้าซ้ายแล้วเปิดเท้าขวาไม่ได้ไม่ถนัด นะถ้ายืนถ้ายืนตำแหน่งนี้เนี่ยโอ้ต้องล็อกให้ให้เข้าเท้าซ้ายยากนะ จะเลี้ยงไปแล้วเปิดเลยไม่ได้ต้องล็อกล็อกล็อกกลับมาแล้วก็เปิดด้วยเท้าซ้ายนี่ยาก อันนี้เปิดยากแต่ถ้ายืนฝั่งซ้าย แอล ดับเบิลยู นะฮะถ้ายืนฝั่ง แอล ดับเบิลยู เนี่ยเปิดได้เลยนะแล้วแล้วมันก็ยืนได้นะนะจริงโปรไฟล์มันต้องเป็น แอล ดับเบิลยู ว่ะจริงนะ โปรไฟล์มันอะถ้าจะให้ดีแบบไม่ต้องอะไรเยอะต้องต้องเป็น แอล ดับเบิลยู นะฮะอืม อืม ถ้าเล่นตามโปรไฟล์ อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยเล่นยากผมว่าเล่นยาก เล่นยากอาจจะเน้นยิงเป็นหลักมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นเท้าซ้ายเปิดเท้าขวาก็ไม่ได้ นะ แอล ดับเบิลยู คือเหมาะสุดสำหรับ Facundo Torres นะ แอล ดับเบิลยู เหมาะสุดฝั่งซ้ายแหละยืนริมเส้นฝั่งซ้ายเหมาะสุดว่าจะเปิดจะเปิดด้วยเท้าซ้ายพอดีไงนะเลี้ยงไปสุดแล้วเปิดได้นะเปิดบอลก็ stat สูสีกับกานาบรีแหละ นะความโค้งก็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 พอได้อยู่นะแล้วก็ได้ความเร็วมา แต่กานาบรีมันจะยืนฝั่งซ้ายได้ไหมก็ยืนได้ในตำแหน่ง ในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู แต่ยืนปีกไม่ได้นะอืมยืน แอล เอ็ม ไม่ได้ได้แต่ แอล ดับเบิลยู นะฮะโอเคก็ก็ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันแต่ถ้าให้เลือกใช้เหรอ ถ้าให้เลือกถ้าให้เลือกได้คนเดียวเหรอ ถ้าให้เลือกได้คนเดียวเหรอ ผมว่ากานาบรีหลากหลาย หลากหลายกว่าดูดีกว่าได้หลายอย่างยิงได้ นะถ้าเลือกได้คนเดียวในกานาบรีนะสำหรับคนที่มีกานาบรีอยู่แล้วเนี่ย โอ้อันนี้ได้นะ กานาบรียืนยืนฝั่งขวา นะกานาบรียืนฝั่งขวา Facundo ยืนฝั่งซ้ายจบเลย จบเลยยืนได้ได้อันนี้ได้เพราะว่าเท้าเนี่ยคนละฝั่งกันอยู่แล้วไม่รับรองว่าไม่ทับตำแหน่งกันแน่นอน นะโอเคโอเค นะคือคือถ้าจะไปยืนคนละฝั่งเนี่ยได้ ได้เลยแต่ถ้าจะยืนตำแหน่งเดียวกันเนาะ ไม่แนะนำว่ะนะไม่แนะนำว่ะ Facundo Torres แนะนำให้ยืนฝั่งซ้ายจริงๆแนะนำให้ยืนฝั่งซ้ายกานาบรีก็ฝั่งขวาไปอันนี้โอเคนะนะถ้าใครที่เป็นสายเปิดริมเส้นได้เป็นสายฟรีเนี่ย มีกานาบรีอยู่แล้วจะแลก Facundo Torres ก็ได้แลกก็ได้เอาไปยืนฝั่งซ้ายเจียมเลยบอกเลยว่าเจียมนะบอกเลยว่าเจียมกานา กานาบรีฝั่งขวา ตอเรสฝั่งซ้ายบอกเลยว่าเจียมหากองหน้าดีๆนะฮะโอ้โหแต่ถ้าเอาคาวานี่เหรอ คือมันเล่นได้คนเดียว นูนเยสก็ได้นะ พวกพวกที่มี skill โหม่งหรือไม่ก็ตัวที่โหม่งดีๆอ่ะ นะฮะยืนกองหน้าเป็นหน้าคู่อย่างเงี้ยแล้วปีกซ้ายปีกขวาเป็นเป็นกานาบรีกับตอเรสโอ้โหบอกเลยว่า สายเปิดโหม่ง โหดจัด นะฮะเฮ้ยมันน่าลองนะนะสายขวานะขวากานาบรีซ้ายตอเรสน่าโดนนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับอ่า Facundo Torres กับกานาบรีถามว่าตัวไหนน่าแลกสุดน่าโดนสุด คือคือกานาบรีเนี่ยมันมาก่อนหน้านี้ไงนะถามว่าถ้ามีกานาบรีแล้วจะแลก Facundo Torres <coughs> ถ้าถามว่ามีมีมีกานาบรีแล้ว ควรแลกตอเรสไหมเหรอ ถามว่าควรแลกไหมถ้าเป็นการเล่น ถ้าใครที่ชอบเล่นสายเปิดริมเส้นแบบเล่นประจำเนี่ยผมว่าควรแลกนะ นะมีกานาบรียืนฝั่งขวาตอเรสยืนฝั่งซ้ายอันนี้อันนี้เจียมอันนี้ดีอันนี้ดีนะแลกได้แลกได้เลยแลกได้เลย นะส่วนคนที่ไม่มีกานาบรีเนี่ยและชอบสายเปิดริมเส้นเนี่ย ตอเรสก็ตอบโจทย์นะมี skill เปิดริมเส้นก็ตอบโจทย์แต่แนะนำให้ยืนฝั่งซ้ายนั่นแหละตามที่บอก นะครับผมโอเคโอเคคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าโดนนะคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าโดนน่าโดนนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.